อ้าวสวัสดีมาไงเนี่ย ไป ทีละคนเลย
มาสัมภาษณ์ ไป
อ้าวสวัสดีครับผมตอนนี้เราก็มาถึงโรงเหล้าแสงจันทร์ ราชพฤกษ์ครับเกือบไปแล้วเกือบไปกันละปะพฤกษ์แล้ว <laughs> แห้งคนละฝั่งเลยนี่มาแล้วครับ อันนี้พี่บิ๊กครับพี่บิ๊กนี่เป็นมือคีย์บอร์ด
สวัสดีจ้า
พี่บิ๊กมี
มีมีมีจะเอาอะไร
มีสักหนึ่งมุกไหม
มุกอะ
อืม เอาหนึ่งฮาเลย
เอาแบบขึ้นคลื่นเลยไหม
อ่ะคืนคืนเลยทำไงก็ได้ให้พี่ตั้มหัวเราะคืนคืนเลย เอาหน่อยวะ เอาหน่อยเอาหน่อยขอหนึ่งมุกสวยๆเลย
กล้องดับ
ไอ้เหี้ยเออ
ไม่ดับไม่ดับไม่ดับ
ไอ้ครับพี่ตั้มนี่พี่ตั้มฮะ
สวัสดีครับ
พี่ตั้มขอหนึ่งมุกครับ
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมู เอาหางหมูไปอย่างหัวหมีหัวหมูหัวหมีดูตัวสีหัวหมีหัวหมู
เป็นไงเป็นไง
ไอ้นี่ของเขาดี
เอาซะหน่อย ซะหน่อยซะหน่อย
เอาหีมีข้างหูเอาหูมีข้างหีไอ้พี่ของเขาเลย
เลยไปแล้ว
นั่นมันหมีข้างหมู
นี่นี่นี่พี่หนูเฮ้ยวันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้เราจะมาแกล้งไอ้คิงมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วดูว่ามันจะจำพี่หนูได้ไหมนี่ ดูด้วยนี่นี่นี่ ดูนะครับมันจะจำจานหนูได้ไหมอย่าไปมองมันอย่าไปมองมัน ทำเป็นไม่ไม่ไม่ พอมันมอง ดูนะ
คิงจำกูได้ไหมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอามึงจำกูไม่ได้เหรอ
จำได้หนูไง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมองหน้ากูแบบ หนูไงโอ้โห
ใคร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  นี่ใครเนี่ยเนี่ยใครเนี่ย
หนู เพื่อนสมัยเรียน
มันเกือบเดินกลับแล้วเมื่อกี้ถ้า
เออมันมองผมอยู่เมื่อกี้
สงสัยอยู่ใช่ไหมวะ
มันเกือบบักเขาเนี่ยแหละบึ้มเกือบไปแล้ว
สบายดี
สบายดี
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงจริง
ศิษย์เก่าทอหนึ่งเหรอเรียนทอหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
หนึ่งเว้ย
อันนี้ทอบอลหนึ่ง
อยู่ทอหนึ่งเหมือนกันเด็กเก่าทอหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อครับ
เด็กจันต่อไง
เด็กจันต่อ
เมื่อก่อนหัวเกรียนใส่แว่น
อ๋อเรียนเรียนทอหนึ่งกันหนูเรียนทอหนึ่ง
โอ้โห
เรียนอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเลย
บ้านอยู่โคราชเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อยู่อยู่แถวๆไหนอะ
อยู่หัวเลครับ
เอาเพื่อนพี่อยู่หัวเล
หัวเล
อะไรนะอยู่ตอนไหนของหัวเล
โอ้ย
อยู่
เทศบาลหนึ่ง
อยู่ตรงตลาดลงเกลือ
ตลาดโลเกลือหัวเลเหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออยู่แถวที่นภานี่นะ
ใช่
โอ้ใกล้ๆบ้านพี่เลยพี่อยู่แถวเอ่อหลังโลตัสเนี่ย
อ๋ออยู่หลังโลตัส
ใช่ใช่ใกล้ๆโลตัสเทสโก้โลตัส
โลตุสโลตุส
โลตัสจังสุขสันต์คาฟู
เคยไปกันหรือเปล่า
บิ๊กซีแมคโครเดอะมอลล์ท่าพระ เคยไปปะ เฮ้ย
เคย
ไปอุดหนุนเขาหน่อยก็ดีแล้ว